อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมมาหานาวัดนะครับ นาวัดได้ข่าวว่าแกถูกหวยเกือบทุกงวดเลย ได้ข่าวว่าแกนอนฝันแม่นมากเลยครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อถูกถูกบ่อยใช่ไหมแปลว่าถูกบ่อยใช่ป่ะ
ครับ
อ๋อแล้วงวดที่แล้วถูก ได้ข่าวว่าถูกเจ็ดเก้าใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อถูกเจ็ดเก้านี่เอง ถูกเยอะไหม
ถูก
หนึ่ง
เงินทุนดังหนึ่งร้อย
อ๋อทุนหนึ่งร้อยโอ้หนึ่งร้อยก็ได้เจ็ดพันแล้วซื้อบ้านนอกนี่ ฝันแม่นเนาะ งวดนี้เลย ได้ยินข่าวก็เลย มาขอ ถ่ายทำมาขอเลขนาวัดเนี่ย แล้วงวดนี้ฝันหรือยังครับ
หมดแล้ว
อ๋อฝันแล้วเหรออืมปู่มาบอกแล้วใช่ไหมครับ
จ้าแจ
โอ้ฝันแม่นเนาะฝันแม่น แล้วงวดนี้ปู่มาบอกเลขอะไรครับ
เนี่ย
อ๋อเขียนไว้แล้ว โอ้เดี๋ยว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 อ่าปู่มาบอกแล้วนี่ งวดวันที่สิบหกเดือนสามหกเจ็ดนะครับ บนล่างครับนี่ครับ เอ้า บนล่าง มีตัวเก่าเจ็ดเก้ามาอีก โอ้แปลว่างวดนี้มีเก้าติดมาอีกใช่ไหมงวดเนี้ย
ครับ
อ๋อมั่นใจเลยใช่ไหมอ๋อ